There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too.
กูนึกว่าจะควักมีดไอชิบหาย
กดมาเฟียข้อที่สองร้อย
ได้
เหลี่ยมได้เหลี่ยมไปก่อน
เหลี่ยมได้เหลี่ยมไปก่อน
กูคิดว่าจะควักมีดมาเล่นกูไอ้เหี้ย
แล้วเจอเจอตัวเจอไอ้ไอ้
ไอ้ตาดีไอเหี้ยเลย
เลยมึงอะ
ลิปเปอร์
ยาแก้อาการเนี่ยปัญญาอ่อน
แก้อะไรวะนะ
ไอ้ไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์อะเจอ
ไม่กันไกล
เจอมันแน่เหี้ย
มือสบตาเข้าใหม่
เราไม่รู้อ่ะเขาอยู่แก๊งแล้วนะ
อะไรนะ
เขาไปอยู่แก๊งแล้วนะ
แก๊งอะไร
แล้วมึงเอาไกลมาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยนะเราเรา
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยตามไปเหี้ย
เราเราลองนั่งเป็นกลุ่มพวกมาเฟียที่แบบ
เฮ้ยเหี้ย
ส่งมาเฟียคุมมานะ
อะไรวะ
ส่งเราเอาหน่อย
แล้วมึงเอาไกลมาทำอะไรอ่ะ
ไอ้พวกไอ้ไอ้พวกเด็กล้างห้องน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยตามไปเหี้ย
เด็กล้างห้องน้ำอ่ะเด็กข้างไข่อ่ะเอามาดิ
ไอ้เด็กขี้อ่ะมึงไม่ใส่เกงมึงไม่ใส่เกงก่อนดิมึงถอดกางเกงหาพ่อมึงเหรอ
แล้วกูขำแห้งเนี่ย
รถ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 หาย
เออนะ
แต่มึงไปดูดิเอามาดูดิเอามาดูดิมาดูดิ
ข้อหมูเขาลบหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยตั้มไอ้เหี้ยมันต้มจัดอ่ะนี่
แบบลำเลยอ่ะ
เย็ดเย็ดเย็ด
จะโดนเขาแล้วเขาค่อยมาข้อหมูเขาให้ฝากรถ
โอ้ใครว่างไหมพาไปเบิกรถหน่อยใครแบบ
ออกวงไม่ได้เลย
เนี่ยผมใกล้เสร็จแล้วพี่ตั้ม
เออ
ขอแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยแปลงร่างมันมีเป็นร้อยอ่ะมันมีทุกมีทุกรุ่นอ่ะ
เชี่ยเล็บตีโคตรยาว
ทำไมพี่ทำนานจัง
พี่ขนไส้ถี่ร้อยโลมา
ไปตั้มมาเปิดได้เลยเปิดได้เปิดได้ตรงนี้ดิเปิดได้ตรงนี้ดิ
ร้อยโล
เปิดได้ตรงนี้ดิตั้มเปิดมึงดูเก้าอี้ดิมึงดูไอ้ตั้มมึงดูเก้าอี้มึงดูเนี่ยมึงไปตั้มตั้ม
โชว์โชว์
ตั้มมึงไปดูเก้าอี้มึงดิ
ถ้าแบบนี่ก็ไม่ต้องพูดหรอ
ไอ้ที่เก้าอี้ไม่อยาก
ไม่อยากเผาไม่อยาก
เหี้ย
ไม่อยากเผา
เอามาเพื่อนตั้มกูมา
อย่าให้กูอย่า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 มาเล้าตั้มขอร้อง
เจ๊อย่าวินเจ๊
เจ๊ไหนเจ๊ไหนไอ้ท้ายเหม่ง
Nicki Minaj, is that you?
เนนเนนไปทำวัดด้วยจะถึงอะไรหลวงพ่อตีละครั้งแล้วนะ
ซื้อไม่ทันอ่ะ
จะออกพรรษาแล้วนะเนน
เรียกได้ไงว่าเจไว้สัตว์เอ้ยภาพมาเลยสัตว์
เอ็นตีสามอย่าลืมบอก
ไอเรียนเลยเรียนต้องทำอะไรโอชามึงเอาคืนมันดิ
อะไรนะครับพี่
อยากไอเรียนต้องไปทำอะไรมึงเอามันดิมึงเอามันคืนดิ
ก็ไปแบบลองน้ำฝนน่ะ
ขึ้น
ยิงมาเลย
โอ้ยเละมันเอาโคตรแรงอ่ะ
แต่ละนี่จริงว่า
ไอ้เหี้ยเล็กกูนั่งขึมเลยอ่ะ โอ้ยอย่าลองโอ้โหเป็นโอ่งเฉยเลยเฮีย
ไอ้โฉมมึงย้ำทำไมอ่ะ
ห้าสิบใบไม่ย้ำ
ไอ้เหี้ยแว่น
บ้าน
ตบหรอก
เออไอ้เจ้าชู้เอ้ย
มีอย่างอื่นเพิ่มไหม
แล้วก็ปลดลิมิต
ชู้เหมือน
โดเดนนี่ป้าเยี่ยไหวโจ้ตัวป้าเยี่ย
ใครจะชู้
เหี้ยหูจะแตก
อ๋อเจ้าของร้านนี้เขาเจ้าชู้เหรอวะ
ไม่พูดละเหนื่อย
เหมือนคนหัวทองเลย
อะไรเหมือนมีคนนินทาไอ้โง่
รอนนะรอนนะรอน
เป็นเฮียกูเนี่ย
ไอ้เขียวหมากอยู่อย่ากวนดิ
ไปเลเบลไหม
ได้ โอ้
เดี๋ยวไปชุบดิเดี๋ยวไปชุบดิ
วางเราไอ้รอนะเดี๋ยวเดี๋ยวคนรอบข้างแจ้งนะ
จะดูดบุหรี่เลยไงเฮ้ย
พี่ชาย
คนอยู่เยอะนะ
เอาหน่อยเอาหน่อยพี่ เอาหน่อยละกัน
พี่แอคอะไรอ่ะ
เอาเฮ้ย
พี่คูมาพี่แอคแอคอะไรอ่ะ
เขาให้พบถุงห่อแค่ถุงเดียวนะ
ไม่พี่ผมห่ออยู่แล้วพี่
ไอ้นี่ทำตัวบักนะพกในปากนะ
ไปดักไป
เอาไอ้
เอาพี่โจ๊กซักฝุ่นไหม
ไอ้ไอ้ต้นเตยเปลี่ยน
ไฟเนี่ยให้
ไอ้ต้นเตยเปลี่ยนสีผมใหม่เหรอเป็นสีดำเหรอ
ไอ้นี่เก็บในปากนะ
ไม่ใช่ต้นเตยเหรอนึกว่า
โอนตังเลยรอโอนตังเลยพี่
โยนไปแล้วโยนไปแล้ว
I don't need a boyfriend, so you can't go back. Please enjoy your party, I'll be here. Somewhere in the corner, under clouds of marijuana, with this boy who's hollering, I can hardly hear. Over this music I don't listen to, and I don't wanna get with you, so tell my friends that I'll be over here. Oh, here.
บ้าอะไรอ่ะ
Oh, here. Oh, I ask myself, what am I doing here? Oh, here. Oh, here.
เออมาเฟียมต้องแบบนี้ดิวะเอาเหี้ยปืนไอ้สัตว์กูนึกว่าจะควักมีดไอชิบหาย
กดมาเฟียข้อที่สองร้อย
ได้
เหลี่ยมได้เหลี่ยมไปก่อน
เหลือได้เหลือไปก่อน
กูคิดว่าจะควักมีดมาเลยกูไอ้เหี้ย
ผมว่าจะ
ตายละตายละ
ไปโอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกดมาเฟียนะ ไอ้เหี้ยนี่
กดมาเฟียข้อสองร้อย แล้วก็ไม่มีคนเข้าร้านเลย เป็นร้อนในแก้ไงครับ เขาบอกว่าเอายาหอมอะนึกออกปะยาที่แบบว่าขมๆอะแปะตรงร้อนในโง่ทำนะเว้ย แปะตรงร้อนในแล้วก็จะหาย แต่โคตรขมอะ
ไอ้สัตว์ รู้กฎมาเฟียข้อที่ขอสองร้อยด้วย
ให้มันร้อนจากข้างนอกแทน
เดี๋ยวไปก่อนเลยแหละวะ
โอเคเลยหาสาระได้สาหร่ายแต่พูดจริงนะไอ้โง่ทำนะ เนี่ยไม่มีคนกล้าซื้อเลยเฮียไดมอนไดมอนเทนเข้าร้านอ่ะ ยาเลยนะยาหอมอ่ะเขาเรียกยาหอมป่ะยาที่มันขมๆที่คนแก่ชอบกินกันอ่ะผสมน้ำอ่ะ มันเป็นผงๆอ่ะ แปะตรงนั้นอ่ะแปะตรงร้อนในอ่ะโอ้โห
อยากให้มันเลิกเลิกมโนเรื่องว่ามันเป็นราชาเด็กๆที่มึงอย่ามาประสาท
เอาเกลือพี่หายจริงแสบเลยนะน่ะปากกระเป๋าไม่ใช่
ต่างประเทศอะไปไปทำคนแปลกๆ
เป็นร้อนนอกแก้ไงครับ น่าจะต้องเปิดแอร์ ครับ
ขายกาแฟไปขายกาแฟ
ขายกาแฟไหนอะใครซื้ออะ
ดูมีคนตะโกนมาขอซื้อกาแฟหน่อย
ไหนอะใครซื้อกาแฟอะครับ พี่เข้าร้านหนูอะเอาเอาเอาโอเคค่ะหนูมองไม่เห็น
น้องครับน้องพูดแบบนี้มันมัน
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์
พี่เอาอะไรบ้างนะคะ
เอ่อ L สอง M สอง
ได้ครับ เจ็ดพันครับกระเป๋าหนึ่งหกห้า
นารอนอยู่ปะเนี่ย นารอนนั่งหลับ
เท่าไหร่นะ
เจ็ดพันครับ
เป๋าเป๋า
เหี้ยตัวมึง
หนึ่งหกห้าครับ
เหี้ยคุยกับมึงอะไรไหม
ขอบคุณมากมากๆครับ
ยี่หัวแม่ใส่หน่อยดิ บนหัว สี่สองเจ็ด
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยน้องครับถ้าน้องจะเลยถ้าน้องจะเลยขนาดนี้พี่ว่าน้องอ้วกดีกว่านะ
พี่ตั้มเรียกอะไรอ่ะ
ลืมๆเลย
เลขเจ็ด
พี่โลครับสวัสดีครับพี่โลอาริกาโตโอเซมาคาซิเมดาโอชิมาชิโออารากาโวมาชิกา
อิตาอิตาโย
สวัสดีค่ะ
เขามาอยู่เวลาปกติ
ได้ได้ยินข่าวว่าสุด
ไม่แต่คือเรือใส่
อบอบแล้วอบอะไรนะอาจารย์หนูชื่ออะไรนะ
ติคอนอะไรติคอน
อ๋อโอโอปักโอปัก
ถ่ายรูปหน่อยแล้วกันนะ
ถือว่าถือขอได้ไหมสักวันนึงอ่ะ
หมูไม่ต้องเลี้ยง หมูหมูไม่ต้องเลี้ยง
ไม่เลิก
มึงยังไม่รู้
เฮ้ยผมผมขอเลยเวลาจะพูดอะไรอย่าพูดคำหยาบมันได้ไหมมัน
กูจูนไปแล้ว
วันนี้หล่อเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นไรอ่ะ
หล่อไอ้เหี้ย
อยู่กูก็ทื่อแม่งหน่อยสัตว์
บอก
กินยาไหมพี่โจพี่
ตอนออกแล้วพี่
พี่มันที่สาธารณะเว้ยก็นิดนึงเว้ย
กูจูนแล้วไอ้หน้าหี ลูกกะลีทิมนักหนาดิกูแบน
โอกาเมื่อกว่าเดี๋ยวจะได้สาระฉัน
วิ่งอย่างกับหมาไอ้เหี้ยเต่าเดินยังไวกว่านี้อีกตีนรถสองร้อยโลกูได้มาใหม่ไม่แต่งยังแรงกว่าอีกมึงเอออะไรฮะพิมพ์ไม่หยุด เหี้ยปากแตกแม่งหรอกนั่งใกล้ๆกูกูหยิบแล้วกูเติมกระชาไม่ได้ของ
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร
เชี่ย
เดียนโดนกระทืบ
อ่ะพิมพ์อยู่นั่นแหละ
หาเรื่องไปทั่วแล้วเริ่มหาเรื่องไปทั่วแล้ว
พ่อมึงอ่ะ
เกเรเดี๋ยวก็งอนกันอีก
อ่ะได้เหี้ยอะไรไหมล่ะ
เกเรจะไม่
มีน้ำน้ำไม่
พี่เต้าพี่เต้ามีคนฝาก
ใช่อาจารย์แกล้งกันหยอกเราเราไม่อันนี้มันอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าตอนพี่ยิงปืนหัวข้าปันอยู่ตรงก่อนแล้ว
มาก
อะไรนะ
เขาบอกว่าไม่รู้อีกเหรอเนี่ยกูจูนไปแล้วอีกแล้ว
ปันไม่ออก
กูจูนไปแล้ว
น้ำในโจ
มึงเนี่ยเตาไหนมึงยิงเนี่ย ก็ถามจริงแกแก๊งเรามี story แบบว่าคือมันตะไคร้เกียอะไรไม่มาให้เราเล่นเลยเหรอวะสักนิดนึง
พี่เวลาเขาเวลาเราเขาเล่นตีสองไงเขาเริ่ม
อยู่แต่ว่ามันไม่เล่นลองเป็นแก๊งอื่นนี่มันเข้ามาเล่นแบบนี้แล้ว
โอ้โหพี่มาตั้งแต่เที่ยงยังไม่เจอสักตัวเลยเนี่ย
เป็นกลุ่มไอ้เหี้ย
กระทืบ
บอยมันไปขุดหลุมกับไอ้แก่เล่นเล่นกับมันอ่ะ
ไหนไหนไหนขอลองมั่ง
ตีสองตีสามให้มันเล่นกันอ่ะกับมันเล่นกันเองอ่ะ
อุ้ยชิบหาย
เอาเอาชัวร์
มันเล่นมามันเล่นตีสองจริงนะมันเริ่มเล่นอะ
ไม่มันเล่นตอนคนเราน้อยไม่ใช่อะไรหรอก
เออ
เท่ากันก็ไม่ไม่
มันก็ไม่ได้
สวีทกันอ่ะไอ้บื้อสองคนนั่นอ่ะ
ไอ้บื้อไอ้บื้อไปส่งเขาหน่อยได้ไหม บื้อไปส่งเขาหน่อย คืนคืนนี้คืนนี้เขาเล่น story ดึกนะ บื้อรอเขาได้ไหม
เออ
ใช่ป่ะโฉใช่ป่ะโฉ
ชิมเฮนอ่ะ
ไปไปไกลไกลส้นตีนกูไป
ไอ้แท็กซี่เนี่ยมันชื่อมัสเสือก อะไรวะ
ใช่มาเสือกมันชื่อมาเสือก
เออ
เดี๋ยวดูมันกระทืบหน่อยมาเสือก
โอ้ยแท็กซี่เจ็ดเจ็ดคนเลยเหรอคนเยอะ
เขาก็เปิดแท็กซี่
ไอ้ตั้มไม่ไปรับน้องเลยเหรอไอ้แท็กซี่เก่าอ่ะ
น้องไหน
อ๋อรับน้องน้องน้องใหม่ไอ้
อาริกาโตมันญี่ปุ่นนะ
ผมไปอยู่บอยยูแถวนั้นอ่ะ
แล้วนั่นนะ
ในกระเป๋าพี่มีเงินอยู่
เกมก่อนไงไม่งั้นพี่ก็ได้แข่งกับแบมแบมอยู่ตอนนั้นรอบเจ็ดคนสุดท้ายของก็อตเซเว่นได้แข่ง
เกมหรือติด เกมหรือติดอะไรวะ
กูเกือบชนะแล้วกูเต้นเพลงพวกหอ พวกหอหมกพวกอ่ะ กูไปแข่งกับเขาอ่ะ
คือพี่เอาเพลงนี้เลยอ่ะ
ในกระเป๋าพี่มีเงินอยู่สองสามบาทพี่
ร้องแบบห่อลิ้นนะแล้วแบบโอ้ย
นี่มาเฟีย
อะไรออกออกเออ
อะไรนัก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 
โทษโทษโทษผมคิดได้ผมเป็นไร
พี่น้องพี่
อะไรออกออก
คือพี่ขอน้อง
นี่ไงนี่ไงครับมาแล้วครับ
เราพ่อมาจะก่อนไม่นั่ง
บอกกูไปอาบน้ำ
มาเฟีย
สวัสดีครับ
มันต้องชิวบ้าง
สวัสดีครับ
ว่าไงครับผม
ไปทำอะไร
คือเบื้องหลังไงแต่แต่พอเวลา
ไม่ทำอะไรนะ
ไม่ตีไม่เอา
เขาบอกมา
กางเกงในหนู
โอ้ใจ
ไม่ได้ดูนะครับ
ยาวเลยตอนนี้
กอดหนู
โอ้โห
ให้เอางี้ดีกว่าให้ผลลัพธ์มันคือคำตอบ
ขอโทษครับพี่
เฮ้ย
มึงก็รอคุยกับป๊าป๊าเขาเอง
โคมอีกแล้ว
โอ้โห
แล้วแล้วช็อตช็อตหนึ่งแล้วช็อตหนึ่งแล้ว
เล่นกับใครไม่เล่น
รู้ได้ช็อตแล้ว
คุยกันวันนี้ได้ไหม
ไม่ใช่ไฮไลท์
ไม่รู้อยู่ไม่อยู่ตัดสินใจไม่ได้
เย้ ย้ำช็อตจ้า
จะทำลูกสาวลุงแม็กใช่เหรอ
ไม่เคยพูดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงแม็กมีลูกด้วยเหรอ
นี่ไม่แต่ช็อต
อันนี้ลูกสาวเขาด้วย
ไม่เคยครับผมไม่เคยครับพี่ผมไม่เคยคิด
ดู
เขาไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนไหนเลยแล้วนี่ลูกสาวเขาคนเดียวขอโทษครับพี่ครับ
ได้ เท่ๆบางคนมีแต่อะไร
รอคุยพรุ่งนี้
ภาพพจน์จะไม่ได้สร้าง
ไม่เอาไม่เอาไม่คุยครับพี่
นี่แหละครับ
เพราะว่า อันนี้กูก็ดูแล ดูแล
ใช่เหรอคนนี้ลูกสาวลุงแม็กเหรอ
ไม่ผมไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เด็กมันไม่โกหกอยู่แล้ว
เด็กโอ้โหน้องเด็กไม่โกหก
ถ้าทางที่อยู่โอ้พม่างง
ฟังผมนะคือผมเข้าไปในคุก ผมบอกว่าเด็กคนเนี้ยมีแวว ผมจะดูดวงให้
อ่า
คือการดูดวงอ่ะมันต้องมองขาหัวเข่าอ่ะเอาง่ายผมมองหัวเข่า
ทำไมมันชิว
แต่คือผมไม่เห็นหัวเข่าเขาผมก็เลยบอกให้เขานั่งลงครับเนี่ยนั่งอย่างนี้ครับเขาใส่กระโปรงอ่ะผมก็มองหัวเข่าครับแล้วผมก็บอกว่าโอ้ใช้ได้ดิผมพูดอย่างเงี้ยครับก็คือดวง
หัวเข่า
ใช่ครับหัวเข่ามันค่อนข้างโอเคเลยครับ
และเด็กมันแบบงอแงเลยเมื่อกี้เจมี่ที่หน้าบอสเด็กงอแงเลย
แล้วก็คนชื่อด้ามากอดหนูด้วย
เนี่ยมันแอบคุยโทรศัพท์แล้วดูดิ
ก่อนก็ต้องไปเคลียร์กับบ้านนะครับอยู่นู่นนะครับ
เดี๋ยวเยอะใช่
ทำให้ครับ
พวกหล่อๆแม่ง
เรื่องนั้นผมดูหัวเข่าจริง
ไม่แล้วเขาบอกว่าอะไรพีระมิดใหญ่ด้วย
ฟังเหรอ
โอ้โหพีระมิด
โอ้โหไอ้ด้าเป็นคนพูดหรือเปล่าครับพีระมิดใหญ่
เรียบร้อยมึงกูก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ
เพื่อนกันอะไรต้องรายงาน
เยอะไม่เยอะแค่ไหนอะพี่แบบหนาวอย่างเงี้ยเอาไม่อยู่
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
นี่นี่นี่ครับคุณผู้หญิงครับนี่นี่ครับคนนี้เป็นคนพูดครับเอ้ยอย่าอย่าทำน้องผมเลยครับพี่
พี่หมายถึงใครนะ
ใจเย็นครับขออาบน้ำก่อนครับ
ทำมาเลย
ว่าตัวทั้งแก๊งไงนะครับเนี่ย
ไอ้ด้ามึงพูดดิพีระมิดใหญ่มึงแปลว่าหัวเข่าใช่ไหมคือหัวเข่าอ่ะ
ใช่
ตรงพีระมิด
แล้วมึงเตรียมข้ออ้างของมึงพวกเนี้ยไปบอกกับลุงแค่นั้นแหละ
เกินไปครับเกินไปเกินไป
ป้าหนูเองแล้วกัน
เออกูก็ช่วยได้แค่นี้ว่าเขาลูกเต้าเหล่าใคร
ผมไม่รู้ครับพี่ครับผม
พี่สาวครับผมไหว้แล้วครับพี่สาวผมไหว้แล้ว
ครับพี่ครับพี่ปล่อยผมไปได้ไหม
ก็ ไปคุยกับป๊าหนูเอง
ไม่เอางี้เอางี้พี่เอางี้เอางี้ผมให้น้ำหนึ่งน้ำมาขวดหนึ่งเลยหายากด้วยน้ำแดง
มันสองแง่สองงามด้วย
ดูมันพูดดิมันมันมันตาหัวหัวซาที่ไหนไม่หัวซา
เอา เอาไปเลย
ชานมไปบอกป๊าป๊าเองนะ
เฮ้ยเอาเอานี่ไงน้องน้องผมให้
เรียบร้อยเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวมาให้ป๊าป๊า
แบบนี้มีหลักฐาน
เมื่อวานมัน
เรียบร้อย
ยิงพระอาทิตย์ช็อต
นี่ไงครับ
พระอาทิตย์ดูดับแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้ไอ้เหี้ยหลวดตัวไหนมันทำไม่ดีกับตบ
ป้า
มันด่าป้าหนู
เอาเลยด่าอีก
นี่มึงไปปรงอาบัตินะมึงอ่ะ
ไอพีมึงมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่เหรอ
โอเคแล้วคนอื่นที่อยู่บ้านอะไรมึงเรียกมาดิ
คุยอะไรอีเหี้ย
เป็นเหี้ยอะไร
มึงคุยส้นตีนอะไรอีสัตว์มันยีเหี้ย
เรียกเพื่อนมองก็แจมึงมาให้หมดดิ
ทำท่าของผู้ชายของผู้หญิงเดี๋ยวทำท่า
ไอ้ตาไอ้ต้อมไอ้โปเต้อะไรทุกอย่างเรียกมันมาให้หมดดิ
พี่ผมเหนื่อยว่ะผมอยากเล่นกับพวกแม่งแล้วว่ะ
มันจะเป็น couple อ่ะใช่ป่ะไอไอ M กับ F อะลองดู male กับ female เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวพี่หาพี่ช่วยหา
มีอะไรมาให้มึง
เหรอ
อ่าเดี๋ยวนะ
มีอะไรมาให้มึง
อะไรนะ
โฉตื่นตั้งแต่
แต่สิบเอ็ดโมงจะไม่ได้เล่นนะนะพี่
ผู้หญิงเจ็ดไอ้ผู้ชายเจ็ดสิบใช่ปะ
ตื่นมาเพื่ออะไรนะพี่
ได้ทำน้องกู
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอะนะเพื่อเธอเพื่อเธอ
หัวจุ่มเก้าอี้
เย้
เอาพี่หมูหมูข้อหมูข้อหมูข้อ
ไหนล่ะแกมึงอ่ะไหน
หมูข้อหมูพูดได้
เย้
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too.